สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านค่ะวันนี้กลับมาพบกับน้องดาที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงพร้อมกับช่อง YouTube ฟอร์ด by ดานั่นเองค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กับกระบะเรนเจอร์ตัวรุ่นสปอร์ตค่ะคันนี้เป็นสปอร์ตสีเทาดำนั่นเองค่ะราคารถอยู่ที่ 994,000 บาทค่ะน้องดามีแคมเปญดอกเบี้ย 0% นะคะพร้อมฟรีชุดแต่งเต็มนะคะหรือลูกค้าจะเลือกเป็นแคมเปญแบบส่วนลด 100,000 บาทนะคะสำหรับตัวรุ่นสปอร์ตคันนี้นะคะสปอร์ตมีอะไรบ้างเทคโนโลยีที่มีเข้ามาเหนือมากกว่าตัวรุ่น XLS นะคะที่พี่ๆสนใจเนี่ยบางทีสอบถามน้องดากันมาเยอะมากๆเลยว่า XLS ระหว่างกับสปอร์ตแตกต่างอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้น้องดาพารับชมรถคันนี้กันเลยนะคะคันนี้ก็เป็นรถ FC นะคะแล้วก็ตกแต่งเป็นหน้าชุด Raptor นั่นเองค่ะ รับชมกันเลยค่ะคันนี้ก็ลูกค้าให้น้องดาเปลี่ยนในส่วนตัวชุดหน้าเป็นชุดหน้าแบบ Raptor นั่นเองนะคะเป็นฟอนต์ FORD ขนาดใหญ่สีดำด้านแบบนี้เลยค่ะส่วนไฟด้านบนคันนี้ลูกค้าไม่ติดตั้งนะคะเพราะว่าคุณส่งตัวระบบไฟก็สามารถแจ้งได้นะคะว่าถ้าไม่ใส่ไฟก็จะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้เลยค่ะในส่วนตัวชุดหน้าก็จะมีในส่วนตัวสเกิร์ตด้านล่างเป็นชุด Raptor แบบนี้ค่ะก็จะมีในส่วนตัวไฟตัดหมอกที่เป็น LED มาให้อยู่แล้วนะคะคันนี้ก็ติดตั้งเข้าไปเพิ่มเติมครอบเข้าไปได้เลยนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้ค่ะ คิ้วล้อค่ะเป็นคิ้วล้อทรง Raptor นะคะขนาด 5 นิ้วนั่นเองค่ะไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะตัวนี้ก็เป็นไฟวิ่งกลางวันกลางคืนส่องสว่างได้ดีด้วยนะคะพร้อมกับฝากระโปรงหน้าที่เป็นแบบลายของตัวรุ่น Ranger นั่นเองนะคะตัวใหม่ค่ะพร้อมกับตัวแม็กคันนี้เลยนะคะจากล้อแม็กขอบ 18 ล้อเดิมนะคะน้องดาวอัปเกรดเปลี่ยนทำล้อแม็กนะคะก็ตัวนี้ติดตั้งเป็นล้อแม็กลายก้านคู่นะคะลายธนูนั่นเองค่ะเป็นของ A Vampire จับคู่กับตัวยางฮันคุกสเปคยาง 265/65 R18 นั่นเองค่ะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นยางฮันคุกนะคะลายดอกยางก็คือไม่ได้ลึกมากนะคะก็เป็นถือว่าเป็นลายที่วิ่งแล้วก็ลูกค้าเปลี่ยนกันเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะก็สามารถแจ้งน้องดาได้เช่นกัน สำหรับตัวรุ่นนี้สปอร์ตนะคะก็รองรับตัวนี้นะคะตัว Euro Five นะคะก็สามารถรองรับมาแล้วสำหรับตัวรุ่นคันนี้นะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วค่ะคันนี้นะคะก็ตัวนี้เดี๋ยวรอติดฟิล์มแล้วก็รอส่งมอบให้กับลูกค้าพรุ่งนี้กันนะคะมี2ตัว smart keyless นะคะเป็นกุญแจล้วงแบบนี้เปิดได้เลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะคะคันนี้ค่ะก็เป็นเบาะหนังของตัวรุ่นสปอร์ตเองเดิมๆเลยนะคะแล้วก็เป็นปักคำว่าสปอร์ตค่ะมาพร้อมกับตัวที่น้องดาอัปเกรดเพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็น2ตัว ที่วางแก้วนะคะอันนี้ก็คืออัปเกรดเพิ่มเติมลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์6 สปีดนั่นเองค่ะคันนี้มีแท่นชาร์จไร้สายช่องเสียบ USB Type A Type C นะคะคันนี้หน้าจอตรงกลางเป็นขนาด10 นิ้วเรือนไมล์ขนาด 8 นิ้วค่ะพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะคะ ABS ป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรก ROM ป้องกันการพลิกคว่ำค่ะ HLA นะคะก็คือการช่วยลงทางลาดชันให้ด้วยนะคะสำหรับรั้วรุ่นนี้ค่ะมีด้านบนก็จะเป็นไฟส่องด้านบนนะคะที่เก็บแว่นต่างๆมีมาให้เลยแล้วก็คันนี้เนี่ยที่แตกต่างมาก็จะมีแท่นชาร์จไร้สายที่แตกต่างจาก XLS เนอะแล้วก็ ในส่วนของตัวแอร์ตอนหลังด้วยนะคะแล้วก็จะมี cruise control กับ push start ที่แตกต่างกันกับรุ่นตัว XLS นะคะ ด้านล่างช่วงล่างเป็นแบบ monotube นะคะลูกค้าคันนี้นะคะสำหรับตัวรุ่นสปอร์ตด้านท้ายที่เราแจ้งไปก็จะมี แอร์ตอนหลังมาให้นะคะช่องไฟเสียบมาให้นะคะรองรับ ISOFIX ถุงลมนิรภัย6ตำแหน่ง6จุดด้วยกันค่ะสำหรับตัวรุ่นนี้ค่ะ นี่ สีดำขายดีมากยอดฮิตมากนะคะมีขอบ liner มาให้ค่ะพี่ๆแล้วก็ไป ที่ด้านข้างปีนกระบะนะคะไฟท้ายเป็นแบบตัวรุ่นสปอร์ตนะคะขับ2นั่นเองค่ะมีไฟเบรกดวงที่3กล้องโลโก้ถอยหลังมีมาให้แล้วกันชนท้ายเดิมๆจากของโรงงานนั่นเองนะคะคันนี้ก็ตกแต่งเป็นแบบชุดแรปเตอร์เรียบๆนะคะพร้อมกับโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% 48 งวดค่ะคันนี้ก็เลือกอัปเกรดติดตั้งแบบนี้นะคะลูกค้าสามารถติดต่อโปรโมชั่นแบบนี้ค่ะน้องดานะคะมีรถพร้อมส่งมอบเลยทุกสีทุกรุ่นตอนนี้นะคะก็ติดต่อมาเบอร์ 084-084-9644 ได้เลยนะคะพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพารถคันนี้ไปติดตั้งฟิล์มก่อนแล้วก็เตรียมส่งมอบไปกับลูกค้าพรุ่งนี้อีกทีนึงนะคะฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดาด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวให้พี่ๆ FC ทุกท่านดูกันด้วยนะคะแล้วก็ทุกจังหวัดทั่วประเทศไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนส่งข้อเสนอมาหาน้องดาได้นะคะน้องดาก็คือพร้อมสู้ทุกข้อเสนอและก็เงื่อนไขมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ถึงที่หน้าบ้านช่วยให้ถึงทุกเคสเลยนะคะก็ไม่ต้องห่วงเลยตรงนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้านะคะสามารถโอนจองออนไลน์ปลอดภัย 100% เข้าบัญชีบริษัทโดยตรงได้เลยค่ะไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ